ความลับที่ตัวแทนประกันไม่ค่อยบอกข้อที่2นะครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ก็มาถึงข้อที่2นะครับผมความลับที่ตัวแทนประกันไม่บอกนะครับผมไม่บอกข้อที่2คืออะไรนะครับผมข้อที่2คือเงินออมก็ไม่ช่วยอะไรเวลาลูกป่วย โอ้โหประเด็นนี้สำคัญมากๆครับคุณพ่อคุณแม่นะรู้ไหมครับว่าเวลาน้องป่วยนะครับผมแล้วประกันของคุณพ่อคุณแม่มีเงินออมเนี่ยนะฮะไอ้เงินออมตรงนั้นอ่ะไม่ได้เอามาช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลเลยนะครับ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลมันจะอยู่ในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมที่คู่กับประกันเงินออมถูกต้องไหมฮะวันนี้ครับเบี้ยที่คุณพ่อคุณแม่ส่งไปครับมันมีสัดส่วนของเงินออมเท่าไหร่ มันมีในส่วนของประกันชีวิตเท่าไหร่ แล้วประกันชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ครับมีค่าห้องเท่าไหร่ อันนี้สำคัญครับสำคัญเพราะว่าอะไรครับผมเวลาน้องป่วยครับในส่วนของประกันสุขภาพมันจะเข้ามาดูแลคุณพ่อคุณแม่สมมติว่าครับบางท่านมีค่าห้องอยู่ 2,000 2,500 เวลาน้องเข้าโรงพยาบาลเกิดส่วนต่างคืนอีกสัก 2,000 3,000 นะฮะนอน5คืนนะคืนละ 3,000 นอน5คืนคุณพ่อคุณแม่จะต้องจ่ายส่วนต่างเท่าไหร่ครับ 15,000 15,000 ตรงนั้นนะครับ แทนที่เราจะไปเอาไปซื้อประกันสุขภาพที่แบบมีค่าห้องเยอะๆดีกว่าไหมฮะดีกว่าถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วครับแล้วไอ้เงินที่เราออมไปล่ะ เวลาที่น้องเข้าโรงพยาบาลเงินออมตรงนั้นอะถอนออกมาเอามาจ่ายค่าส่วนต่างได้ไหม ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะวันนี้ครับผมอาร์ตเนี่ยรณรงค์เลยนะครับว่าวันนี้ครับแยกประกันเงินออมกับประกันสุขภาพออกจากกันดีกว่าครับ นะย้ำอีกทีว่าแยกออกจากกันดีกว่าครับนะฮะต้องบอกว่าเวลาน้องออมเวลาคุณน้องป่วยเนี่ยเงินออมมันไม่ช่วยอะไรจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้เรามาโฟกัสให้ถูกจุดกันดีกว่าครับว่านะฮะเราจะเน้นเงินออมหรือจะเน้นสุขภาพ ย้ำเน้นเงินออมเน้นสุขภาพเน้นสุขภาพก็ไปให้สุดเลยครับซื้อค่าห้องให้เยอะไว้ก่อนครับ เน้นเงินออมก็อีกกรมธรรม์หนึ่งแล้วก็ออมไปให้สุดเหมือนกันครับผมอย่ามา ครึ่งครึ่งกลางๆนะแทนที่จะเป็นประโยชน์กับเป็นโทษมาทำร้ายตัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยแหละนะฮะโอเคนะคลิปนี้ค่อนข้างชัดเจนเนาะชัดเจนเพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์จริงครับคุณพ่อคุณแม่ครับเป็นประสบการณ์จริงเป็นเรื่องจริงที่อาร์ตดูแลคุณพ่อคุณแม่มาเป็นร้อยท่านนะครับหลายหลายท่านประสบปัญหานี้ครับทำเงินออมแล้วเวลาลูกป่วยครับเจอส่วนต่าง 20,000 ต้องควักเงิน 20,000 เอาไปจ่ายครับถึงจะเอาน้องออกจากโรงพยาบาลได้อ้าวและไอ้เงินออมที่ฝากไว้เป็นปีละหมื่นๆอ่ะไว้ทำอะไรอ่ะ ถูกต้องไหมฮะเนี่ยแหละครับผมมันเป็นนะฮะมันเป็นความลับที่ตัวแทนไม่ค่อยบอกแต่อาร์ตอยากจะมาเอามาบอกเพื่อที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่เจ็บตัวครับนะฮะมันมี trap มากมาย trap ก็คือกับดักมากมายในการซื้อประกันครับแต่อาร์ตไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปถูกกับดักอะไรอย่างนั้นนะครับผมโอเค นะครับ วันนี้ก็ขอจบเกี่ยวกับความลับข้อที่2นะครับผมที่ตัวแทนไม่ค่อยบอกคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปครับนะครับ ในคลิปที่3เนี่ยจะพูดถึงอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับผมโอเคนะครับผมมิสเตอร์อาร์ตครับประกันเด็ก Expert ยินดีที่ได้ดูแลทุกท่านครับ และเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ